ชวนฟังเรื่องหลอนใน สอง นาทีกับ สิบ ตำนานสยองขวัญในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอมสาม ตำนานเสาตกน้ำมันเรือนไทย ตำนานนี้ถือได้ว่าเพิ่งเกิดได้ไม่นานมานี้ แต่มีความหลอนถึงเลเวลสิบ เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ซึ่งมีเรือนไทยตั้งอยู่ริมน้ำ เรือนไทยแห่งนี้มีนักศึกษาเจอดีกันแบบไม่หยุด มีเรื่องราวเล่าว่า ณ สถานที่แห่งนี้เกิดเหตุรางร้ายมากมายตั้งแต่ก่อนสร้าง ขณะที่กำลังลงเสาเข็ม ก็มีคนงานเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทำให้ถูกค้อนตอกเสาเข็มทับเสียชีวิต หลังจากการสร้างเรือนไทยหลังนี้เสร็จ ก็ปรากฏว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณอยู่เป็นระยะระยะ ครั้งหนึ่งในการทำบุญบริเวณอาคารนี้ ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีตามปกติ แต่ขณะที่ทำน้ำมนต์อยู่ ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเกิดชักกระตุกตัวสั่นขึ้นมา น้ำลายฟูมปาก ซึ่งอาจารย์และนักศึกษาที่ร่วมพิธีในขณะนั้น ก็เห็นกันโดยทั่วไป หลังจากทำน้ำมนต์เสร็จ ประธานพระสงฆ์ที่กำลังทำพิธีอยู่ ได้นำน้ำมนต์มาพรมใส่พระรูปที่มีอาการชัก พร้อมกับบอกว่า วันนี้เป็นวันมงคล ผีก็อยู่ส่วนผี อย่ามาทำให้เกิดความยุ่งยาก จนพระรูปนั้นสงบลง หลังจากนั้นท่านก็ประพรมน้ำมนต์ไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งมาหยุดที่เสาต้นหนึ่ง พระท่านได้เอ่ยถามว่ามีใครเคยเห็นอะไรเป็นพิเศษที่เสาต้นนี้อีกไหม ซึ่งอาจารย์ที่มาด้วยก็รู้ได้ทันทีว่าเสาต้นนั้นเป็นต้นที่เกิดอุบัติเหตุ จนทำให้คนงานต้องเสียชีวิตนั่นเอง และยังมีอีกหลายเหตุการณ์ เช่น เมื่อมีนักศึกษาเข้ามานั่งอ่านหนังสือที่ใต้ถุนเรือนไทย เนื่องจากอยู่ริมน้ำจะไม่มีอากาศเย็นและสบาย แต่เมื่อจะเก็บของกลับ กลับมีเส้นผมปลิวมา พอหันไปมองก็เห็นเงาดำๆ พอเพ่งมองก็เห็นเป็นเส้นผมปลิวสยายอยู่ เธอจึงรีบเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นผมของผู้หญิงสวมชุดไทย ที่ห้อยหัวลงมาจากชั้นบน พร้อมกับเสยะยิ้ม เห็นฟันดำ และมันก็ทักทายเธอในแบบที่ตายก็ลืมไม่ลง จะกรีดร้องและหมดสติไป จนรปภที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งมาช่วย